ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับปามอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเสื้อมัดย้อม เพราะว่าช่วงนี้เขาฮิตเสื้อมัดย้อมกันใช่ไหม เราก็เลยว่าจะทำแบบเป็น DIY เสื้อมัดย้อมเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์แรกก็คือ จะต้องมีเสื้อสีขาวหนึ่งตัว แล้วก็อันนี้จะเป็นกระบอกใส่น้ำเนาะ แบบเวลาเราผสมสีแล้วเราก็จะได้แบบบีบๆอย่างนี้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือจะต้องเป็นอันนี้นะคะ สีย้อมผ้าที่ปั๊มซื้อมาจะเป็นสีชมพู แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีม่วง ก็คือทั้งสามสีเนี้ยจะเป็นสีพาสเทลทั้งหมด แล้วก็ อันนี้หนังยาง เอาไว้มัดเนาะ มัดทำลาย แล้วก็ ต้องมีตะเกียบนะคะ แบบเวลาม้วน หรือบางทีไม่ไม่ต้องใช้ก็ได้ใช้มืออย่างเดียว แล้วก็จะเป็นเกลือนะคะ เกลือ ผสมตอนผสมสีคือต้องใช้เกลือด้วย เพื่อแบบไม่ให้สีมันตกเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นถุงนะคะ เขาให้ใช้ถุงซิปล็อกแหละ แต่ว่าปั๊มไม่มีก็เลยว่าจะใช้ถุงแบบถุงธรรมดา เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะ ตวง สีย้อมผ้าของเราเนาะ ตวงใส่ลงไปในนี้เลย ก็คือจะใส่อันนี้สองช้อน ช้อนอะไร ช้อน ช้อนชา ใส่ไปทั้งหมดสองช้อนชานะคะ เทด้านนี้ไม่ได้อะ <laughs> ต้องเทด้านนี้ แล้วก็ใส่เกลือสองช้อนโต๊ะ ก็คือเลอะเทอะ พอเราผสมแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำอุ่นลงไปในนี้ ก็จะเทน้ำอุ่น อันนี้คือน้ำอุ่นนะคะ ก็คือเราจะตวงประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ประมาณนี้ แล้วเราก็จะเขย่า นี่เราก็จะได้สีชมพูแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ มาผสมสี ที่เหลือด้วย
A few moments later.
เราก็จะได้ครบทั้งสามสีแล้วนะคะ สีม่วง สีฟ้า แล้วก็สีชมพูนี่ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยเนาะ แบบนี้ แล้วก็เอาหนังยางรัด ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการใส่สีเนาะ เราจะเริ่มจากสีชมพู ก็จะหยอดสีชมพู แล้วก็ พอเราเทสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ถุงพลาสติกแบบนี้เนาะ แล้วก็เก็บไว้ สิบสอง ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาล้างแล้วก็ดูลายกันอีกทีว่ามันจะออกมาสวยงามไหมนะคะ และนี่ค่ะ หลังจากที่เรารอมาเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้เสื้อมัดย้อมที่มีลายสวยแบบนี้เลย ยังไงฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้บัมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ